เพจซุปเปอร์ไข่ช็อปรับขาย ไอ ดี เกมราคาถูกเริ่มต้นราคาหลักร้อย รับซื้อ ไอ ดี ราคาร้อนรับราคาสวยๆระวังคนแอบอ้างด้วยนะครับเพจจริงจะไม่ทักหาใครก่อนเพจจริงผู้ติดตาม ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าคนนะครับตามวิดีโอนี้เลยนะครับลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนี้เลย ก็ต้อง กราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง
We all deserve the truth.
brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้อยู่ในเกม Garena Free Fire Thailand เลยนะครับผมในส่วนคลิปนี้นะครับผมเปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับกิจกรรม
We all deserve the truth.
โมโคร่างสองนั่นเองนะครับเปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนคลิปนี้เนี่ยพี่จะมาสอนรับของฟรีนะครับแล้วก็จะมาสอนหลักๆเลยก็คือจะมาเฉลยนะครับรหัสลับแฮกเกอร์นั่นเองนะครับก็คือรหัสลับปลดล็อกเพื่อจะรับของฟรีนั่นเองนะครับหลายคนยังไม่รู้รหัสนะครับหลายคนยังงงอยู่นั่นเองคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนนะครับวันนี้พี่จะมาสอนแบบละเอียดแล้วก็เข้าได้
We all deserve the truth.
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเข้าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยพี่การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมมาทีนี้ก่อนไปดูคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe หนึ่งกดกระดิ่งกันด้วยนะครับถ้าครบ
We all deserve the truth.
แปดพัน ไลค์ในคลิปนี้นะครับผมนะพี่มีบัตร Garena แจกฟรีๆเลยนะครับผมเนาะทีนี้มาเดี๋ยวพี่พาไปดูในส่วนกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆกันก่อนเลยนะครับผมในส่วนกิจกรรมนะครับในส่วนนี้นี่นะครับ เก้าจุดเก้า ปาร์ตี้ริมหาดนั่นเองเป็น skin ปืนที่อัปเดตเข้ามาใหม่ก็จะมีในส่วน skin ปืนลูกซองม่วงแล้วก็ทอมสันตัวใหม่นั่นเองนะครับก็คือเข้ามาที่แรกเนี่ยเราต้องเลือก ทั้งห้าอย่างก่อนนะครับว่าจะเอาไหนนั่นเองพอเลือกเสร็จเนี่ยมันจะมาอยู่ในส่วนตรงนี้ครับผมนี่เรียงขึ้นไปนะครับทีนี้ก็คือจะมีให้สุ่มนะครับหนึ่งครั้งยี่สิบห้าเพชรแล้วก็ห้าครั้งเนี่ยหนึ่งร้อยเพชรนะครับเพื่อจะหาโทเค็นกีตาร์นะครับตัวนี้นะครับให้ครบห้าอันเหมือนกิจกรรมเหมือนกิจกรรมอะไรวะกาชาห้าเหรียญอะคล้ายๆกันเลยนะครับสะสมครบห้าเหรียญเราก็จะได้ของนี้เลยแต่ว่าอันนี้ดีก็คือเราสามารถเลือกของรางวัลได้นะครับว่าจะเอาอันไหนอยู่ในส่วนตารางไหนตารางไหนนะครับห้าชิ้นห้าอันนั่นเองนะครับแล้วก็มาสุ่มใช้เพชรในการสุ่มนั่นเองใครหมดกี่เพชรกี่เพชรก็จะลืมบอกพี่กันด้วยนะครับกิจกรรมนี้เนี่ยมีถึงวันที่สิบหกกันยายนเลยนะครับยาวๆกันไปเลยในส่วนนี้นะครับแล้วก็อีกกิจกรรมนึงที่พลาดไม่ได้นะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมในส่วนนี้นี่เป็นกิจกรรม Top Up เก้าจุดเก้า นั่นเองนะครับก็จะเป็น skin นะครับคู่หูแล้วก็คู่หูด้วยนะครับนี่คู่หูพี่เสือนั่นเองแล้วก็จะมีสอง skin ด้วยนี่เป็นไงนะครับแล้วก็นี่นะครับ skin ร่างไฟโคตรเท่นะครับตอนนี้พี่มีเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละสำหรับคู่หูตัวนี้นะครับพี่ก็เลยไม่สุ่มนะเพราะว่าเกมแจกพี่แล้วนะครับผมทีนี้เดี๋ยวพี่พามาดูอีกอัปเดตหนึ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือ Free Fire Advance เปิดให้ดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดเนี่ยรีบๆเลยนะครับนี่นี่นี่มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพี่เปิดเป็นแนวตั้งก่อนนี่นะครับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอัปเดตมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับช่วงบ่ายๆเที่ยงๆนะครับผมใครที่อยากเล่น Free Fire Max เอ้ยไม่ใช่ Free Fire Max Free Fire Advance ก็สามารถโหลดไปเล่นได้เลยนะครับใครที่ขึ้นโค้ดตัวนี้ก็คือสามารถ เข้าเล่นได้เลยถ้ามีโค้ดนั่นเองนะครับถ้าใครไม่มีโค้ดก็คือสมัครไม่ผ่านนะครับผมต้องสมัครผ่านก่อนถึงจะ ได้เข้าไปเล่นนั่นเองนะครับในส่วน Free Fire Advance โอ บี ที่ สามสิบ นั่นเองนะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่พาไปดูกันดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรมนะครับเฉลยรหัส กิจกรรมโมโคร่างสองเนี่ยนะครับผมมีรหัสอะไรกันบ้างนะครับอ่าเดี๋ยวพี่จะสอนแบบละเอียดเข้าใจง่ายๆเลยนะครับไปเราไปดูกันเลยนะครับผมก็โอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในเว็บ พี เค สปิน ดอท คอม เป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษก็คือเติมห้าร้อยบาทขึ้นไปรับฟรีๆห้าร้อยเลยนะครับโปรโมชั่นคูณสองนั่นเองลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับพอกดลิงก์เข้ามากดสมัครสมาชิกตามพี่ได้เลยนะครับนี่นี่นี่แล้วก็กดล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยนะครับง่ายๆนะครับผมโอเคนะพอล็อกอิน Facebook เสร็จให้กดกลับมาหน้าแรกนะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับผมแล้วก็กดที่เติมเครดิตตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็โอน wallet ไปที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ แปด เก้า แปด ห้า สอง สาม นั่นเองแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราเข้าไปแล้วก็จำนวนเงินที่โอนไปตามงบของน้องเลยแต่พี่แนะนำคือเติมห้าร้อยบาทขึ้นไปเราจะได้ฟรีห้าร้อยเลยนะครับพอโอนเสร็จใส่เบอร์เสร็จก็กดตรวจสอบยอดเลยเครดิตก็จะเข้าไปในระบบของเราเลยนะครับจากนั้นกดมาที่หน้าแรกนะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่พาไปสุ่ม ไอ ดี ท่าปักธงกันเขาบอกว่าไม่มีเกลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไปเราไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับมาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับครั้งละยี่สิบเครดิตเท่านั้นนะครับสำหรับกงล้อ พี เค สปินนะครับมาดูซิว่าจะออกเลยหรือเปล่านะครับผมสำหรับกงล้อ พี เค สปินเฮ้ย นิดเดียวไม่ออกเฉยว่ะท่าปักธง ขาดทุนไปสิบเครดิตครับผมมา ต้องมาแล้วว่ะจังหวะเนี้ยจังหวะนี้ต้องมาแล้วว่ะท่าปักธงอ่ะเฮ้ยเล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 ยเฮ้ย ได้เฉยนะครับผมเรียบร้อยนะครับผมพี่ได้เรียบร้อยสำหรับ ไอ ดี ท่าปักธงนะครับผมพอได้แบบนี้เสร็จก็กดโอเคไปได้เลยนะครับแล้วก็กดมาที่หน้าแรกนะครับผมจากนั้นให้เราเนี่ยเลื่อนมาข้างล่างครับผมกดไปที่ติดต่อตรงนี้เลยมันจะเด้งไปหน้าแฟนเพจเขานะครับเราก็ทักไปบอกเขาเลยว่าเราสุ่มได้ดีท่าปักธงเองเขาส่งให้ไปในห้านาทีเลยเป็น ไอ ดี เซิร์ฟไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับรีบๆเลยนะครับโปรโมชั่นรับห้าร้อยบาทฟรีเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยนะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมทีนี้มาเดี๋ยวพี่พาไปดูกันเลยแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่พาไปดูหน้ากิจกรรมหลักกันก่อนนะครับนี่หน้ากิจกรรมหลักก็คือเปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับภารกิจโมโคโช skill นั่นเองนะครับเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยวันที่สิบนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมพิเศษฐานลับโมโคที่พี่จะมาสอนในวันนี้เลยนะครับบอกเลยว่าสุดจัดแน่นอนนะครับผมนะบอกเลยวันนี้ลงแบบคลิปอัดๆกันเลยนะครับสำหรับกิจกรรมโมโคร่างสองนะครับรับของฟรีกันยกเซิร์ฟเลยนะครับประมาณนี้แล้วก็ในส่วนกิจกรรมนะครับผมลงเล่นนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยเก็บได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเก็บโทเค็นได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนนี้นะครับเก็บโทเค็นมาแลกในส่วนไม้เบสบอลฟรีๆกันยกเซิร์ฟเลยนะครับผมนะทีนี้มาเราไปดูกันดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรมนะครับเฉลยนะครับรหัสลับเพื่อจะรับของฟรียกเซิร์ฟจะมีรหัสอะไรบ้างเราไปดูกันเลยนะครับผมก็โอเคนะครับกิจกรรมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่นะครับเป็นกิจกรรมนะครับ The Puzzle นั่นเองนะครับนี่เป็นกิจกรรมนะครับผมอ่ะเป็นกิจกรรมแฮกเกอร์นั่นเองนะครับก็จะมีปุ่มสตาร์ทตรงนี้เลยนะครับเรากดไปเลยนะครับเป็นปุ่มเริ่มนั่นเองครับกดเข้าไปนะครับผมนี่ก็จะเป็นแลบเลยนะครับจากนั้นเกมแรกเนี่ยก็คือให้เราหลบกล่องนั่นเองนะครับเรากดคลิกตรงไหนก็ได้นะครับซ้ายขวานั่นเองหลบปุ๊บนี้นะครับผมอ่าแล้วก็ ถ้ามันมาอีกเราก็หลบนะครับปุ๊บประมาณนี้นะครับหลบให้ได้นะมันจะนับเวลาถอยหลังนะครับเห็นไหมนะครับเราต้องหลบให้ได้นะครับผมในส่วนนี้เรียบร้อยนะครับรับเรียบร้อยนี่นะครับเราทำสำเร็จนะครับจากนั้นก็จะมีนะครับสแกนลายนิ้วมือเราก็คลิกตรงกลางได้เลยนะครับกดเข้าไปหนึ่งทีครับผมปุ๊บมันจะหมุนปุ๊บนะครับนี่นะครับด่านแรกไอ้ด่านที่สองนะครับด่านที่สองก็คือให้เรานะครับผมพิมพ์นะครับผมปลดล็อกเพื่อจะเปิดประตูนั่นเองนะครับปลดล็อกรหัสลับนั่นเอง ด่านนี้เนี่ยง่ายๆนะผมก็คือพิมพ์คำว่า door นั่นเองนะครับ D O O R นั่นเองนะครับแปลว่าประตูนั่นเองกดไปเลย D นะครับแล้วก็ตัว O อยู่ไหนวะหนึ่ง สองนะครับแล้วก็ตัว R ครับผมตัว R นะครับมันจะ D O O R นั่นเองนะครับประตูก็จะเปิดให้เลยนะครับจากนั้นให้เรากดตรงนี้เลยนะครับสีฟ้าตรงนี้นะครับกดเข้าไปหนึ่งที่ปั๊บนี่นะครับมันจะเข้ามาสู่ ใส่รหัสตรงนี้แล้วนะครับก็คือรหัสตรงนี้เนี่ยง่ายๆพี่บอกเลยว่าง่ายๆทำตามพี่เลยนะครับกดที่เปิดตรงนี้เห็นไหมกับพริบขาวดำอยู่ตรงนี้นะครับเรากดเปิดไปเลยหนึ่งทีครับผมปุ๊บนี่มันจะเด้งขึ้นตัวเลขเวลามาให้นะครับ แต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับของน้องก็จะเป็นอีกเลขหนึ่งนะครับให้น้องเนี่ยใส่เลขของน้องเลยนะครับใส่ง่ายๆครับผมมีหกตัวเลขใช่ไหมของพี่ก็จะมีสอง สามนะครับสอง ศูนย์นะครับแล้วก็ หนึ่ง ศูนย์นั่นเองนะครับมีหกตัวด้วยกันนะครับของน้องก็มีหกตัวแต่จะไม่เหมือนกันทุกคนนะครับให้ใส่ตามของน้องๆเลยนะครับจากนั้นกด enter ตรงนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมเนี่ยกดไปเลยหนึ่งทีปุ๊บอ่าเรียบร้อยนะครับนี่นะครับเรียบร้อยนะครับผ่านเรียบร้อยนะครับจากนั้นกด running ไปเลยนะครับปุ๊บนี่ตอนนี้ตอนนี้แหละนะครับผมให้ใส่ตามพี่เลยนะครับโค้ดตรงนี้เนี่ยนะครับพี่จะมาบอกแบบละเอียดเลยว่าหาจากไหนนะครับก็คือเราหาได้จากนะครับวิดีโอเปิดตัวในช่อง YouTube Garena Free Fire Thailand อยู่ตรงช็อตนี้นี่นะครับผมในส่วน Hello World นั่นเองนะครับนี่นะครับเป็นในฉากนี้เลยเราพิมพ์เข้าไปเลยนะครับตามพี่ได้เลยนะก็คือมีตัวนะครับ H นะครับนี่ H E นะครับผมแล้วก็ L นะครับแบบมัน L สองตัวนะครับแล้วก็ O นะครับผมปุ๊บ แล้วก็ W นะครับผม W W อยู่ไหนเอ่ยนี่นะครับแล้วก็ O นะครับ O อยู่ไหนวะ O อ่าแล้วก็ R นะครับผมปุ๊บ อ่าแล้วก็ L D นั่นเองนะครับผม L D อยู่ไหนนะ D อยู่ไหนนะ D อยู่นี่นี่เลยนะครับเป็นโค้ดตามนี้เลยนะครับพิมพ์ตามพี่ได้เลยนะครับประมาณนี้แล้วก็กดตัวนี้ไปได้เลยนะครับลูกศรเนี่ยเห็นไหมกดปุ๊บอ่ารอสักครู่นะครับเรียบร้อยนะครับผมนี่นะครับจากนั้นเราก็มากดตรงนี้ครับผมกล่องของขวัญตรงนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมเนี่ยกดรับของรางวัลเลยนะครับปั๊บ เรียบร้อยนี่เลยนะครับรับเรียบร้อยนะครับสำหรับรูปโปรไฟล์แล้วก็รูปพื้นหลังในรับฟรีๆถาวรกันยกเซิร์ฟเลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับผมรับรูปโปรไฟล์แล้วก็รูปพื้นหลังฟรีๆกันเลยนะครับผมมาสอนกันแล้วนะครับผม ก็โอเคนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับกิจกรรมเฉลยรหัสลับนั่นเองนะครับถูกต้องแน่นอน
We all deserve the truth.
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามที่พี่บอกเลยนะครับแล้วก็รับของฟรีได้เลยนะครับได้กันทุกคน
We all deserve the truth.
นะครับใครที่ดูคลิปพี่เนี่ยบอกเลยว่าตอบถูกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามที่พี่บอกเลยบอกเลยละเอียดทุกอย่างตามที่พี่สอนเลยใครที่ทำได้ทำถูกทุกอย่างทุกข้อนะครับ ผม
We all deserve the truth.
อย่าลืมนะครับที่จะเอื้อมมือไปกดไลค์กดแชร์บอกเพื่อนๆพี่ๆต่อนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะเพื่อจะรับข่าวสารในคลิปต่อไปวันนี้ บอกเลยว่า
We all deserve the truth.
พี่จะสอนรับของฟรียับยับเลยในส่วนวันนี้นะครับวันนี้สามคลิปเต็มๆเลยนะครับนะครับเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วแหละนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวันนี้ต้องกราบคำว่าสวัสดีครับ